เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme C หกห้า ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่ก็คือ Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ หน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทัชได้แม้มือเปียกพร้อมกับกันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ นะครับ ราคาเริ่มต้นไปถึง 5,000 บาทเท่านั้นเอง ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน realme เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ซี หกห้า ห้า จี อย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซต Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่ และมีเทคโนโลยีการทัชสกรีนบนหน้าจอแม้ว่ามือเราจะเปียก ในราคาย่อมเยาเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซต Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ และให้แรมมา หก กิก รอม หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถ้าไม่พอเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์ และมีระบบปฏิบัติการ realme ยู ไอ ห้า บน Android สิบสี่ นะครับ ซึ่งการันตีระบบ สอง เวอร์ชันนะครับ พร้อมกับแผ่นรักษาความปลอดภัยเนี่ย สาม ปี ในส่วนหน้าจอแสดงผลนั้นนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ซึ่งมีเทคโนโลยี Reverse Touch นะครับ Smart Touch นะ สามารถใช้งานได้แม้มือเปียกน้ำอะไรอย่างนี้นะ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เรียกได้ว่า Flicker นะครับ ที่เรียกว่าเป็นการแก้แถบลายให้อะพร้อมกับรองรับโหมดการถ่ายภาพแบบ Textures นะครับ ที่ทำให้ภาพเนี่ยดูคล้ายกับโลกจำลองขนาดเล็ก พร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ ที่มี มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สิบห้า วัตต์ พอเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C หรือฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ และคุณสมบัติการกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ รุ่นนี้น่าสนใจในเรื่องของการควบคุมนะ โดยไม่ต้องแตะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ Air Gesture ได้นะ เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่เข้ามานะครับ ใช้มือแบบปัดเลื่อนเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช้มือควบคุมนะครับ มีสองสีครับ สีเขียวแล้วก็สีดำ รุ่นเริ่มต้นที่ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีอินเดีย หรือประมาณ สี่พันหกร้อย บาท เท่านั้นเองครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย